บ ตรงเต็นท์วิถีอีสานนะครับ มื้อนี้เสียงผมเป็นหวัดเด้อครับ อาการมันแย่จักหน่อยนะครับ มื้อนี้สายได้นะครับ ผมพาพี่น้องมากู้กับนำกันแล้วครับ จะหมานหรือบ่หมาน บ่ฮู้นำกันนะครับ ลุ้นชมนำกันนะครับ เพราะว่าผมลงมาสายมากกว่า เรื่องนี้ โอ้ย ฮ้อนบ่มาครับพี่น้อง ฮ้อนบ่มาเด้อ เสียงผมก็เสียงแปลกๆ มันแตกๆ จักหน่อยนะครับ อาการผมเป็นไข้ บ่ได้เป็นไข้หรอก เป็นหวัด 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 อาการผมเป็นจั่งซี้เด้ อาการเสียงเปลี่ยนใหม่เด้อนะครับ จำได้เสียงปกติอยู่นะครับ นี่ล่ะ เจ้าของใส่ไปใส่ เจ้าของชอบหลงๆ ลืมๆ เนาะนะครับ นี่หรือเปล่าวะ บ่แม่นนะ เดี๋ยวไป ไปทางคนก่อน เอ้ย ผมจะฝากมาแต่เช้าเลยนะครับ มันสาย สายคักสายแฮง เจ้าของก็หลงเด้อ เจ้าของบ่ได้ใส่หนูหนังยางมัดไว้ เจ้าของใส่ไว้หนูนี่หลังหนึ่ง จักหายไปไสวะพี่น้อง หนูมันลากไปนะเนาะพี่น้อง ผมว่าหนังไอเป็นอาการจั่งซี้เด้อ บ่เห็นเด้แม่ครับ หน่วยนี่ผมใส่ไว้ดังหนึ่งดูนะ โอ้ บ่เห็นเด้พี่น้อง ไปกันต่อครับ เออ หลังนี้บ่ต่ำครับ เก็บครับ อยู่นี่ บ่เจ้าของหรือเปล่าวะ บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นบ่เจ้าของนะ เก็บไปโลดวะ มันสายแล้ว ผมบ่น่าเด้อ ผมมีแต่คาบ จักเฮ็ดหยังแหน่ โอ้ เล่น มีแต่เล่นโทรศัพท์แหละพี่น้อง <laughs> โอ้ย กลับบ่ลั่นเด้พี่น้อง เอ้ย ทางหมายเด็ดๆ ก็บ่มา บ่มีหนูนั่นน่ะเนาะ อาการเปลี่ยนแปลงเด้อครับ ผมยิ่งมาทางไหนไข้ขึ้น เป็นหวัดอิหยัง มันก็บ่ได้ไปคือเก่า ส่วนทางพุ้นเจ้าของก็ได้ใส่ตัวนะครับ ส่วนทางพุ้น เดี๋ยว ซุมอยู่นี่กันนะครับ อย่างนี้มา อู้ ท้องขาวครับพี่น้อง พลิกท้องแงกๆ เด้อ นี่ <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ย ติดหนูท้องขาว โอ้ย ผมบ่มัก เอา ผมบ่ค่อยมักเท่าใดเด้อครับ ไอ้ที่เป็นพวกหนูท้องขาว พวกหยังบ่เนี่ย เอ้ย บ่มักเด้อ ชีวิตนี้ หนูท้องขาวผมบ่นั่งเอาเด้อครับ ผมคิดว่าหนูพุกใหญ่แน่ๆ คือหนูท้องขาว โอ้ แม่งเอ้ย คิดว่าหนูพุกใหญ่ จะได้โตจักเดือนหนึ่ง เอ้ย ผากมือ ไปทางพุ้นต่อนะครับ จักเจ้าของจำหม่องได้บ่ นู่นนี่เจ้าของใส่ไว้หลังหนึ่ง น้ำมูกผมก็ไหล อาการเปลี่ยน ทุกคนเคยเป็นแสบๆ คอ เจ็บๆ คอบ่ครับ ทักมาบอกได้เด้อครับ ฝากกดติดตาม และกดแชร์นำนะครับ อีสาน อีตรง ต้มวิถีอีสานเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ ย่อมจะมีแจ้งเตือนอีกเด้อครับ ฝากกดนำเด้อครับ กดติดตามเด้อครับ มื้อนี้เจ้าของก็ง้างกายอีกเนาะ มา โอ้ย มีแต้มมีหมานบ่เนาะพี่น้อง ยังหนูเกี่ยวดูนะ มื้อนี้เจ้าของบ่ได้ใส่ ไปกันต่อครับ มันสายแล้วนะครับ มาโมกบ่เซาไหลจักเทื่อ <laughs> จะมีแต้มมีโตบ่เนาะพี่น้อง หนูต้องขาวตัวหนึ่ง แต่ว่าผมบ่เอา มื้อนี้บ่ได้ใส่ มื้อนี้เจ้าของใส่ไว้ เสือบ่มาครับ โอ้ คนเอาหนูไปหมดแล้วนะเนาะพี่น้อง โอ้ย นี่เด้อครับ หมามันมากวด หมามันมาย่ำหมดทุกอันเด้อ โอ้ย จำได้บ่มีหมาเด้อครับ โอ้ย สรุปบ่ได้แต้มจักโตเด้อครับ โอ้ ขอโทษเด้อพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหมานนะครับ ก็เช้านี้ขอเก็บกลับแต่ส่ำนี้นะครับ พาชมอากาศซื่อๆ มื้อนี้บ่ได้หนูพอโตจักแป๊ดเด้พี่น้อง โอ้ จะเป็นอิหยังวะ เอ้า จบคลิปนี้กันแล้วครับ สายแล้วครับ ผมจะไปทำงานนะครับ ขอบคุณครับ